สวัสดีค่ะทุกคนจ้า มื้อนี้นางพามาชมผักนะคะทุกคน อันนี้พามาชมผัก นางสิไปเก็บผักชีล้อมนะคะ มื้อนี้ ดูค่ะทุกคน ใครกินมั่งคะผักอันนี้นะ ผักต้นบัวบกหรือเปล่าที่เขาเรียกนะคะทุกคน นี่ งามมาก อ่อนๆ เลยจ้ะ อ่อนๆ เลยนะคะทุกคน ไปเต็มไปหมด ไปตรงนู้นเลยนะคะทุกคน นางขอบคุณมากๆ นะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ จะติจะชมจะด่าจะว่ายังไงก็ตามสบายนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ก็มีบ้างเนาะ คนรักก็ต้องย่อมมีคนเกลียด หรือว่าไม่ชอบเราอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เราอาจจะทำผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ๋า นางก็อาจจะเฮ็ดให้ทุกคนบ่พอใจ บ่พอใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะ หรือว่านางเก็บผักคะน้าทะเล แบบว่าบางคลิปคอมเมนต์มาก็แบบว่าเก็บแบบถอนรากถอนโคน หรือว่าเก็บแบบจะไม่ให้เหลืออะไรนะ แบบบางคนก็บอกว่า เออ เก็บแบบนี้มันก็จะสูญพันธุ์นู่นนี่นั่นนะคะทุกคน แต่ถ้าจะดูคลิปนางอีหลีก็ นางบ่ได้เก็บเอาทั้งกอนะคะ นางเก็บเอาแค่ต้นสองต้นสามต้นนะคะ แล้วกอหนึ่งมันมีเป็น 20 ต้นที่มันจะขึ้นมานะคะทุกคน จาก 20 ต้นมันจะขึ้นมาแล้วมันจะแตกแขนงกิ่งก้านสาขาออกมาอีกต่างหากนะคะทุกคน ที่นางตัดเอาต้นอ่อนๆ น่ะ นางบ่ได้ตัดเอาแบบว่าตัดต่อเขาทิ้งนะคะทุกคน คือนางตัดเอายอดที่มันใหญ่ๆ ขึ้นมาใหญ่ๆ เฉยๆ นะคะทุกคนค่ะ คือมันนางบ่ได้ตัดเอาหมด บ่ได้แบบถอนรากถอนโคนอะไรนู่นนะ นั่นนะคะทุกคนจ้า นางก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้าที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ที่จะทั้งชมทั้งติอะไรก็ว่าไปก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน นางก็จะปล่อยผ่านค่ะทุกคน นางเก็บมาละ เอามาคิดหลาย นางก็ โอ้ นางก็คือสิบ่เฮ็ดคลิปต่อไปหรือจั่งใด นางก็คิดบ่ถูกบ่ออกนะคะทุกคน คือบอกบ่ถูกนะ นางก็บ่รู้ว่านางสิไปเก็บอีกบ่ หรือว่าจะเฮ็ดแบบใดดีให้ทุกคนได้ถูกใจ นางเห็นช่องใหญ่นั่นแหละจ้า ที่เขาพา นางเคยเห็นเขาไปตัดเนาะ นางก็ เออ ไปตัดเบิ่งกันนะ เอามากินเบิ่งกันนะ ว่ามันเป็นจั่งใด มันแซ่บคือจั่งเขาตัดไปจ่อนอ่อนๆ ไปกินบ่ มันก็คือได้ลองนะคะทุกคน คลิปนั่นก็เอาเป็นว่าก็ถูก ก็ถูกชมถูกด่าไปเยอะอยู่ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ผักต้นบวบกนะ แต่ว่านางบ่เก็บนะคะทุกคน นางยังบ่อยากกิน <laughs> นะ นั่นแหละค่ะทุกคน นางก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ไปจ้ะ ไปเก็บอันนั้นกัน ไปเก็บผักชีล้อมกันค่ะทุกคน อันนี้ต้นบวบกนะ เยอะมาก ค่ะทุกคน ดงผักชีล้อมนะคะ เยอะมาก ฝั่งนู้นด้วยค่ะ นี่นะจ๊ะ ป๊าโถ งามๆ เลยค่ะทุกคน ฝนตกด้วยนะคะมื้อนี้ โอ้ อย่างสวย งามเลยจ้า ใครกินมั่งนะ นี่ อ่อนๆ เลยจ้ะ นี่ค่ะทุกคน เยอะมากเลย เต็มถุงเลยค่ะ เก็บเอาสักหน่อยนะคะ นี่จ้ะ นี่ ผักชี เขาเอิ้นอีหยังเนาะ นางเอิ้นถืกซื่อบ่คะนี่ ผักชีล้อมนั่นแหละเนาะ ที่พี่ๆ เพิ่นพาเอิ้นนะคะ ถอนเอาต้นอ่อน ยอดอ่อนเขาจ้ะ ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ อันนี้อ่อนๆ เลยนี่ นี่ อย่างงามค่ะ งามมาก โอ้ ฝนตก ฟ้าดินไม่เป็นใจเลยนะคะทุกคนวันนี้ ดูค่ะ ยอดอ่อนๆ เขานี่นะจ๊ะ นี่ นี่ค่ะ งามมาก คลิปนี้บ่พาเก็บคะน้าทะเลนะคะทุกคน เพราะว่าโดนกระแสตีกลับ <laughs> จ้ะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็จะพาเก็บผักชีล้อมนะคะ งามจ้ะ พาไปเก็บผักทางไหนนู่นน่ะ นี่ งามเลยจ้ะ เอาแต่ยอดอ่อนๆ เขานะคะนี่ โอ้ย ก้นเปียก <laughs> ก้นเปียก เพราะว่าอยู่ในดงผักชีล้อมค่ะทุกคน ฝนตกแล้วมื้อนี้เนาะ อากาศบ่เป็นใจนะคะ นี่ เดี๋ยวนางเว้าดุก็สิถืกเพิ่นบ่นให้อยู่นะว่านางเว้าดุ นี่นะคะทุกคน นี่ งาม บ่มีขาตั้งกล้องนะคะทุกคนจ๋า มีก็ตั้งไม่ได้นะคะวันนี้ ไปจ้ะ เก็บ เก็บเอา นี่นะคะ สักเล็กสักน้อยนะ เอายอดอ่อนๆ เขานี่จ้ะ คนเราเนาะ มีคนรักก็มีคนเกลียดนะคะทุกคน เราจะไปเฮ็ดให้มันถูกใจคนทุกคนก็บ่ได้เนาะ เราก็ทำตามที่เราทำได้นะคะทุกคน โอ้ ยอดอ่อนมากเลยอันนี้ นี่จ้ะ นี่งามๆ เลยค่ะ มันก็จะหมุนเขาลึกๆ หมุนเข้าไป นี่ พี่ๆ เอาไปกินยังไงกัน เอาไปลวกจิ้มกินกับน้ำพริก นี่นะคะ มันหลายอยู่นะคะทุกคน แต่ว่านางบ่ได้เปิด นี่นะ เยอะมากจ้ะ เอาตรงโน้น มันจะงามไปหมดเลยนะคะทุกคน ต้องแบบว่า ต้องนั่งแล้วก็เปิดเอาดีๆ นะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็เยอะจ้ะ ยอดอ่อนเขานี่กำลังขึ้น งามๆ เลย นี่จ้ะ ดึงเอานะคะ อันนี้บ่ต้องใส่มีดนะจ๊ะทุกคน พามาเก็บผักชีล้อมนะจ๊ะ นี่ สวยมาก ใครกินมั่งคะทุกคนค่ะ มื้อนี้อ้ายไปเฮ็ดงาน นางก็แล่นเข้าป่าจ้ะทุกคนจ้ะ แล่นเข้าป่า ฝั่งนู้นก็เยอะอะ เดี๋ยวจ้ะ มันก็จะเต็มไปหมดจังซี่เลยนะคะ ยอดนี้อย่างงาม นี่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  สวยมาก นี่จ้ะ ด้วย เสียงก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะทุกคน เสื้อกันฝน นี่ค่ะ เพิ่นก็ว่าให้นางเนาะ ถอนรากถอนโคน กะทิ อะไรนะ คะน้าทะเล จะไม่ให้มันโตหรือยังไง อะไรประมาณนั้นเนาะ เพิ่นว่าให้เนาะ นางเอา นางก็ถอนก่อหนึ่ง มันเป็นมี 20 ก่อในก่อหนึ่งนะคะทุกคน ที่มันขึ้นมา มันยังบ่หมด มันขึ้นมายังบ่ได้หมดนะ นางก็เอาที่นางขวดเจอซื่อๆ เนาะ ที่นางขุดดินแล้วเจอ อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน แล้วทีนี้นางก็ มาตรงนี้จ้ะ แล้วทีนี้นางก็ตัดเอา ต้นก่อหนึ่งนะ ตัดเอาอยู่ยอด สองยอด สามยอดนี่แหละ บ่เกินประมาณนี้นะคะ ที่นางเก็บเอานะ เพิ่นก็บอกว่าให้เก็บเอาใบ คือบ่เก็บเอาใบ คลิปนางเก็บเอาใบ นางก็เก็บอยู่ นางก็เห็นช่องใหญ่ๆ เนาะ เขาเห็นช่องใหญ่ๆ เพิ่นพาตัด ขุด <laughs> บ่แม่นขุดหรอกค่ะทุกคน หม่องนางอยู่น่ะ มันเป็นดินมันถมเนาะ ทรายหินมันทับถม มันก็เลยแบบ ไอ้นี่นะคะทุกคน นางก็เลยต้องหมุนเอานะ ก็เลยต้องขุดดินนะ ก็เลยเฮ็ดให้พี่เพิ่นบ่พอใจเนาะ บ่พอใจในการกระทำของนางที่นางไปขุดเอาถอนรากถอนโคนอะไรอย่างเงี้ย แต่นางก็เห็นคลิปช่องใหญ่ๆ ละ เพิ่นบอกให้นางไปเบิ่งช่องใหญ่ๆ แน่ คือบ่เบิ่งช่องใหญ่ๆ เขาพาเก็บจั่งใด หรืออีหยังจั่งใด อะไรประมาณนี้แหละนะ คือบ่เก็บแบบเขาประมาณนั้น คือแบบว่าบ่เห็นติเขาบอกมันเป็นพืชอนุรักษ์ แต่นางก็เห็นทางนางมีแต่ฝรั่งเหยียบย่ำมัน ตะลิตูน บ่ให้มันขึ้นมาได้เลยน่ะ เหยียบลงไปนะ โอ้ย จ้ะ เทิงเก็บผักเทิงบ่นเด้อบัดนี้ เนาะ เอาเข้าไป นี่นะคะทุกคน คลิปนี้พาเก็บผักกาด โอ้ ผักชีล้อม เพิ่นพาเอิ้น พี่ช่องใหญ่ๆ เพิ่นพาเอิ้น นางก็เห็นพี่ช่องใหญ่ๆ เขาเพิ่นลองถอนขึ้นคะน้าทะเล ถอนแบบตัดหั่นล่ะ เพิ่นพาตัดเอาน่ะ นางก็ตัดเอา นางก็หักเอาบางคลิปนะคะ โอ้ นี่ค่ะทุกคน โอ้ งามมากเลย นี่จ้ะทุกคนจ้ะ พอแล้ว นี่งามมาก นี่นะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้งามมากเลยนะ นี่จ้ะ นางก็ตัดเอาเฉพาะที่นั่นนะคะทุกคน นางไม่ได้ตัดเอาทั้งกอนะ นางขึ้นมาสักกอนั้นอ่ะ มันจะขึ้นมาสัก 20 ประมาณ 15 ถึง 20 ต้น ในกอเดียวนะคะทุกคน เวลามันขึ้นมาน่ะ คะน้าทะเลนะ นางพูดถึงคะน้าทะเลนะคะ แต่นางพามาเก็บผักชีล้อม แล้วก็นางก็ตัดเอายอดหนึ่ง สองยอด สามยอดนี่แหละ ไม่เกินนั้น เฮ้ย นั่นแหละจ้า มันก็มีนั่นแหละเนาะ ที่คนอาจจะไม่ชอบใจในสิ่งที่เราทำ นางบ่ได้เก็บเอาล้างผลาญนะคะทุกคน เพิ่นว่า โอ้ เอาเก็บแบบล้างผลาญเลยว่าซั่น บางพี่คนหนึ่งเพิ่นว่าให้เนาะ ก็นั่นนะ นางไม่ได้เก็บเอาหมดนะคะทุกคนค่ะ นี่งามๆ เลยจ้ะ ไปแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้นางก็มาบ่นสู่ฟัง มาเก็บผักชีล้อมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย งามมากเลยจ้ะ